สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะคำแก้วกะมาอยู่ต่อหน้าศาลปู่แดงย่าบุญเนาะค่ะศาลภูมิเจ้าที่วัดป่าพุทธอุทยานเนาะค่ะ คือทุกครั้งที่มาสะมาวัดนี้เนาะค่ะก็ต้องมากราบไหว้บอกกล่าวปู่แดงย่าบุญเนาะค่ะก่อนที่สิไปหาโชคหมองนั้นหมองนี้เนาะค่ะก็คือต้องมาบอกตรงนี้ก่อนเพราะว่าเป็นศาลภูมิเจ้าที่ประจำวัดเนาะค่ะก็คือต้องมาบอกกล่าวกับปู่กับย่าก่อน มื้อนี้ก็คือกันค่ะคำเกี่ยวกับสิมามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะ มากับเขยอีสานใต้พี่กบหน้าพี่บ่าวนองเนาะค่ะ มานำกันเนาะค่ะก็เลยมาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อน แล้วก็มื้อนี้คำเกี่ยวกับสิมาเว้าเรื่องตัวเลขแล้วค่ะ เพราะว่าศาลปู่แดงย่าบุญหม่องนี้เนาะค่ะคำแก้วเคยเว้าเลขต่องวด ก็ออกหม่องนี้เนาะค่ะ พ่อเก้าหาสองเคยให้เลขหมองนี้ก็ออกตรงๆทั้งบนทั้งล่าง เลขของคำเกี่ยวที่เคยเว้าหมองนี้ก็คือออกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลย มาไหว้ศาลแล้วก็มาพ้อตัวเลขก็สิเลยมาบอกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อว่าอยากสิซื้อเนาะค่ะ แต่คำเกี่ยวสิซื้ออยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นเลขคำเกี่ยวมักก็มันก็เป็นคล้ายๆกับเลขต่องวดของคำเกี่ยวนั่นแหละค่ะ เลขตัวเดียวกันเนาะคล้ายๆกันเนาะ ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ ตั้งแต่เคยอีสานใต้เนาะมาวัดป่าพุทธอุทยานเนาะค่ะ มาขอศาลปู่แดงย่าบุญเนาะค่ะเว้าอีดีเลยว่า แทบสิบ่เคยพลาด เพราะว่าสิเป็นเลขฟ้าเลขธูปหรือว่าเลขที่อยู่โอ่งที่ปู่กับย่าปรากฏให้เห็นนี่ เลขสิเข้าอยู่ต่อเนื่องเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เลขสิเข้าอยู่ตลอด มีรถก็คือบ่เกินสองงวดก็เขาคือเก่าสามตัวตรงๆสองสามห้าตรงเนี้ยค่ะจำได้นะ
สามงวดเด้
อ่าสามตัวตรงๆก็แตกมาแล้วค่ะ หลายงวดเลยค่ะ ที่เข้าสามตัวตรงเนาะค่ะ
ครับ
สองตัวนี่ก็คือเข้าตลอดสามตัวก็เข้ามาแล้วค่ะ ก็คือปู่แดงย่าบุญนี่ก็คือสุดยอดเลยค่ะ ปู่กับย่านี่ให้โชคให้ลาภอีดีค่ะ เพราะว่าพวกเข้ามากะสิมาก่อนเนาะมากะไหว้ก่อนก็คือปู่เจ้าอาวาสแนะนำเนาะค่ะว่า มาขอโชคขอลาภหรือว่ามาวัดนี่ต้องมาหมองนี้ก่อน ทุกคนต้องมาบอกปู่บอกย่าก่อนค่ะก็ตามขั้นตอนนะคะนี่คำเกี่ยวมื้อนี้คำเกี่ยวพ่อเลขเนาะค่ะคำเกี่ยวสิมาบอกเลขคำเกี่ยวเห็นเลขอยู่เนี่ยค่ะบ่รู้ว่าผู้ใดเขียนไว้ แต่ว่าคำเกี่ยวมาคำเกี่ยวส่องเห็นก็เลยคิดว่า ปู่กับย่าอาจสิให้เนาะอาจสิให้โชค เพราะว่าให้ให้ให้ได้เห็นนะให้เห็นนะคะ ก็คือมีเลขแปดห้าสามแล้วก็มีเลขสี่อยู่ข้างล่าง แปดห้าแปดห้าสามแล้วก็เลขสี่ห้อยอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ
มัน
ครับ
ค่ะ
มันสิมาเลขล่างบ่
ค่ะคำเกี่ยวก็เลยสิเขียนให้ลองเบิ่งหรือว่าสิมีสี่ล่างบ่หรือจังไดแปดห้าสามแล้วก็สี่ แล้วท่านผู้ชมก็จับใส่เอาเนาะค่ะแปดห้าสามกับแปดห้าแปดสามห้าสามกับสี่ สี่แปดแต่ว่ามันก็ตรงนะคะคำเกี่ยวบอกต้องงวดไปก็คือ สี่แปดเนาะสามห้า แล้วก็คำเกี่ยวบอกว่าสามแปดห้าเลขสามโตเนาะค่ะแต่อันนี้มัน
ครับ
แปดห้าสาม
เออมันตรงกับของคำแก้วเลยบ่
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่ามันสลับตำแหน่งกันซื่อๆแต่มันเป็นเลขเดียวกันเลยค่ะสามโต
เออ
และแต่ว่าอันนี้มีสี่อยู่ล่าง แต่คำเกี่ยวก็บอกต้องห่วงคือสี่แปดคือกันคำเกี่ยวก็บอกคือกัน
อืมบ่แม่นสี่นี่สิมาล่างบ่
ค่ะมันอยู่ข้างล่างเลยค่ะ ข้างล่างมีสี่แล้วก็แปดห้าสามอยู่ข้างบน
เออ แต่คำแก้วให้ต่องวดคือสามตัวนั้นเลยแล้วก็ตัวนี้ก็อยู่เทิง
ค่ะ แมน
ข้างเทิงนี่สิบ่แม่นมาสามตัวบ่
ค่ะสามตัวกับล่างสองตัวล่างก็จับใส่เอาเนาะสี่สี่สี่หยังขนาดนั้นเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็
แต่ข้างล่างเลขสี่มีหนึ่ง
บังเอิญเนาะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
ข้างล่างเลขสี่มีหนึ่ง
เจ้าหน้าเบิ้ง แต่ว่ามาก็หลายเดือนเลยนะคะมาตลอดเนี่ยก็เพิ่งไปเห็นเนี่ยค่ะนี่แปดห้าสามแล้วก็สี่ตรงนี้เนาะ ก็
อืม
ลองเบิ้งค่ะ
บ่แน่เนาะอาจจะมาก็ได้จักไผมาเขียนไว้
ค่ะ เป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่เห็นเนาะค่ะ มาหลายเทียแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เดียวเห็น ที่เห็นค่ะ หรือว่าปู่กับย่าสิให้โชคบ่ค่ะเพราะว่าให้เห็น
เออ มื้อนั้นที่ว่าเมฆขออยู่ที่ว่าอิหยังตกลงเนาะ
ดัง
อึ้ม
เปี้ยงค่ะ
คำแก้วเลยได้โชค
ค่ะ
ประกอบ
บักกอกเนาะ
ประกอบตกลงมาหลังคาแบบ
กำลัง กำลังเฮ็ดคลิปกันอยู่
กำลังเฮ็ดคลิปอยู่ค่ะ
เออ คำแก้วได้โชคซ้ำ
ค่ะแม่
ตกใจเบิดเลย
รางวัล
ว่าเป็นไผมายิ่งไผเนาะค่ะเสียงดังปังเลย
เออ
ค่ะเนี่ย ตกลงหลังคาปู่กับย่า
เรามาให้โชคแท้ๆเลย
ค่ะคำเกี่ยวก็ได้โชค
ข้างล่างอาจารย์
อืม
คำเกี่ยวกับ
ข้างล่าง
งวดนี้กด งวดที่ผ่านมาก็ได้ เลขไอ้ หกโตนะคะ เลขรัฐบาลเลขรางวัลที่สี่เนาะค่ะ
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการถือเลขหกโตครั้งแรกเนาะค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าได้โชคได้ลาภเลขสองโตสามโตก็เคยถืออยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะ หรือว่า หรือว่าสิใกล้แล้ว
เออนั่นเด้อเดี๋ยวคำแก้วไอ้มื้อนั้นเนาะที่คำแก้วกำลังขอจุดธูปเนาะจำได้บ่ ที่คนโทรผิดน่ะ
อ้าวโทษพีทมองนี่เนาะ
อืม
มันไปออกลาวหรือออกหยังน่ะสามตัวเลย
ออกข้างนอก
หกสองสอง
ค่ะ ใช่ เขาโทรมา เก้าสองหกสอง
นี่แหละ
เออ
ค่ะ
เรานั่งพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
เออ
ที่เขาโทรมาผิด
ก็ว่าปิดเน็ตปิดหยังแล้วเนาะก็ยังร้อยเขา โทรเขามาเนาะค่ะ
โอ้
หกสองนะสองหกสองนะ
ขนาดตัวนั้นยังออกสามตัว
ค่ะ
ที่ว่าตัวนี้มีมีคนเขียนไว้
ค่ะ อันนี้
คอยมา รัฐบาลเนาะ
ค่ะเตือว่ามันออกเนาะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ ก็มาขอโชคขอลาภอยู่เลยเนาะค่ะ งวดหน้าบ่เอาแล้วนะคะทีซี
อืม
วันที่หนึ่ง
โลภไปอีกนะคะสามสองหนึ่งยังบ่ได้ <laughs> ซีได้แล้ว ค่ะ กะ
เอารางวัลที่หนึ่งบ่
ค่ะท่านผู้ชมกับพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ แปดห้าสามแล้วก็สี่อยู่ข้างล่าง
อาจ อาจจะออกกันเลยเนาะ
อาจจะออกค่ะ จับใส่เบิ่งเอาเนาะค่ะ
อืม
เลขสี่เลขสี่เลขแปดคำเกี่ยวกับมักอยู่ค่ะ บอกต้องงวดไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะก็มีเท่านี้เนาะค่ะ ตัวเลข วันที่หนึ่งมีนาหกห้าเนาะค่ะ ค่ะมักกะซื้อไว้เนาะค่ะ เพื่อว่ามันออก
ครับ
ซื้อตามกำลังเนาะค่ะน้อยๆแน่ๆ
แต่ว่าทีเนี่ยคือคำแก้วนี่ซื้ออยู่แล้ว
เห็นเองซื้อเอง
<laughs> ยิ่งตรงกับเลขตองงวดพร้อมเนาะ
ค่ะแมนเห็นปานนี้ก็ซื้ออยู่ค่ะซื้อหลายซื้อหน่อยก็ซื้ออยู่ค่ะ
อืม อืม
ถือว่าปู่กับย่าให้ให้เห็น
ท่านเมตตาเนาะ
ค่ะ เมตตาให้เห็นเนาะค่ะ
ครับ ทุกครั้งที่มาก็บ่เห็นจักเทื่อ
ค่ะเพิ่งจะเห็นค่ะกะบ่อยาก
มารอบนี้
ซื้อ
เห็นสี่ตัวเนาะ
ค่ะ แล้วมันเป็นเลขมาตรงใจเลขต้องงวดนำหยังนำก็ก็สิซื้ออยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็แนวทางเนาะค่ะหนึ่งมีนาหกห้าถ้าชอบก็ซื้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
ค่ะ ฝากติดตามเคยอีสานใต้กบหน้าบ่าวนอง Channel นำเด้อค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเบิ่งเลขของคำแก้วนะครับเด้อที่ว่าเพิ่นสี่เมื่อกี้
นี่
อันนั้นสามเจ็ด
แล้วก็เลขสี่ตรงนี้
อ๋อ
เลขสี่อยู่ล่างแปดห้าสามนี่อยู่ข้างบนเนาะสามตัว แต่คือสี่อยู่ข้างล่าง ก็หรือสิเป็นสี่สี่มาล่างบ่หรือว่า
ที่บอกแปดห้าสาม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลขสี่เลขสี่อยู่ล่างสี่มาล่างหรือเปล่าสี่ล่างสี่อะไรเนาะสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปด
ปกติมาเนี่ยจะบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นค่ะเพิ่งเห็นมาตั้งหลายรอบก็สังเกตตลอด
เจ้าผู้ เจ้าผู้ใดมาเขียนไว้เนาะ
เพราะว่าคนหาหวยน่ะก็หาแต่เลขก็มันบ่เคยเห็นก็เพิ่งก็เห็น
ครับ เพื่อเพื่อมีโชคมีลาภเนาะ
ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ
บน
เพื่อปู่กับย่าเราให้
อืมบ่แน่ครับ
ค่ะ โชคดีมันหมานค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขตรงกับคำแก้วที่มันให้ตรงหัวนะ
ครับ
ขอให้ออกเด้อปูเด้อแปดห้าสามข้างล่างเลขสี่ครับ ข้างบนข้างบนสามตัวตรง